สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบเจอกับคุณครูหนึ่งฤทัยจันทร์กองนะคะ ในวิชานาฏศิลป์ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้เราก็มาเจอในสัปดาห์ที่ 7 ในหน่วยการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองค่ะ ในเรื่องการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองค่ะ เรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ อธิบายประโยชน์ของการเคลื่อนไหวประกอบที่มีต่อตนเองค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เคลื่อนไหวประกอบจังหวะได้ถูกต้องสวยงาม ส่วนข้อที่ 3 ชื่นชมและเคลื่อนไหวร่างกายประกอบจังหวะที่สวยงามค่ะ คราวนี้เรามาดูองค์ประกอบคร่าวๆในการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ เราจะมีหัวข้อใหญ่ในเรื่องของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองค่ะ จะแยกย่อยออกเป็น2หัวข้อใหญ่ๆนะคะ หัวข้อแรกก็คือความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะค่ะ หัวข้อที่2นะคะก็คือจังหวะพื้นเมืองค่ะ เรามาดูว่าจังหวะพื้นเมืองมีในเรื่องแตกแยกออกเป็น3หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ก็คือจังหวะฟ้อนเงี้ยว จังหวะกลองยาว และจังหวะเซิ้งกระติบข้าวค่ะ มาดูหัวข้อการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองนะคะ ข้อที่ 1 ความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ ก็คือการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะหมายถึง การแสดงออกโดยการเคลื่อนไหวกิริยาท่าทางต่างๆ ตามจังหวะเพลง เพื่อให้การแสดงมีความพร้อมเพรียงกันค่ะ หัวข้อที่ 2 ค่ะ จังหวะพื้นเมือง ก็คือจังหวะที่มีลักษณะเป็นอย่างเช่นฟ้อนเงี้ยวนะคะ ฟ้อนเงี้ยวก็คือเป็นของภาคเหนือนะคะ ส่วนต่อไปก็เป็นจังหวะกลองยาว ก็เป็นของภาคกลางค่ะ ส่วนจังหวะที่ 3 ก็คือจังหวะเซิ้งกระติบข้าวนะคะ ก็จะเป็นของภาคอีสานค่ะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของความหมายของแต่ละหัวข้อนะคะ โดยแบ่งออกเป็น 2.1 ค่ะ จังหวะฟ้อนเงี้ยวนะคะ เป็นจังหวะที่สนุกสนานนะคะ ประกอบการแสดงฟ้อนเงี้ยวของชาวไทยภูเขา เรียกว่าไทยใหญ่ หรือถ้าเราเรียกง่ายๆ ก็คือเรียกว่าเงี้ยวนั่นเองค่ะ เรามาดูการแต่งกายเห็นไหมคะ การแต่งกายชุดฟ้อนเงี้ยว ลักษณะแบบนี้เราจะเห็นอยู่บ่อยครั้งเลยในเรื่องของเอกลักษณ์ของทางภาคเหนือนะคะ เรามาดูว่าจังหวะฟ้อนเงี้ยวเป็นจังหวะที่สามารถใช้ฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสนุกสนานนะคะ ในเรื่องของการปฏิบัติเพลงฟ้อนเงี้ยวจะใช้ในเรื่องของเท้าเป็นส่วนใหญ่ และก็มีมือเป็นส่วนน้อยนะคะ ในเรื่องของการประกอบจังหวะ ซึ่งจะนำเพลงนี้มาใช้ในเรื่องของการเรียนจังหวะพื้นฐาน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ การแต่งกายก็จะเป็นแบบชาวเขา ส่วนเครื่องดนตรีประกอบจังหวะก็จะประกอบด้วยโหม่งฉาบกลองค่ะ ส่วนจังหวะที่เราร้องกันเวลาปฏิบัตินะคะ ก่อนที่เราจะฝึกเข้าเพลงนะคะ จะร้องดังนี้นะคะ มงแซะ มงแซะ แซะมงตะลุมตุมมง อีกครั้งนะคะ มงแซะ มงแซะ แซะมงตะลุมตุมมง เป็นไงคะ นักเรียนร้องได้ไหมคะ แต่ลองร้องให้คุณครูฟังสิคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูหัวข้อต่อไปกันนะคะ หัวข้อที่ 2.2 ค่ะ จังหวะกลองยาว เมื่อกี้คุณครูพูดไปในต้นคลิปว่าจังหวะกลองยาวนั้นเป็นของภาคอะไรคะ ภาคกลางใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูความหมายค่ะ รำกลองยาวเป็นการรำที่มีจังหวะสนุกสนานค่ะ แต่มีลีลาท่ารำที่ตื่นเต้นเร้าใจ ภาคกลางเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะ สนุกสนานมาก แล้วก็เป็นการแสดงของชาวภาคกลาง บางครั้งเราอาจเรียกการแสดงชุดนี้ว่ารำเถิดเทิงนะคะ บางครั้งนักเรียนเคยได้ยินในชื่อชุดการแสดงนี้ว่ารำกองยาวค่ะ มีเรียกชื่อได้2ชุด ชื่อตรงนี้ได้เลยค่ะ ไม่ใช่ว่าเรียกได้แค่ชื่อเดียวนะคะ เรามาดูในเรื่องของจังหวะกลองยาวค่ะ เป็นจังหวะอย่างไร เป็นจังหวะที่มีความสนุกสนานค่ะ ใช้ในการรำกลองยาว ส่วนการแต่งกายอย่างตามภาพเลยนะคะ ผู้ชายนุ่งกางเกงนะคะ คลุมเข่า เสื้อคอกลมแขนสั้นค่ะ มีผ้าคาดศีรษะและก็มีผ้าคาดเอวนะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะ นุ่งผ้าถุงยาว สวมเสื้อแขนกระบอก ห่มสบายทับนะคะ และก็ทัดด้วยดอกไม้ที่สวยงามค่ะ เรามาดูเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบนะคะ ก็จะมีฉาบฉิ่งกรับ ฆ้องและกลองยาวค่ะ เรามาดูว่าจังหวะของเพลงกลองยาวออกเสียงอย่างไรนะคะบอมเพิ่งบอมเพิ่งบอมเพิ่งบอมบอมเพิ่งบอมเพิ่งบอมเพิ่งบอม ยากไหมคะ ลองออกเสียงดูสิคะ โอเคค่ะ คราวนี้เป็นหัวข้อที่ 3 แล้วค่ะ 2.3 นะคะ จังหวะเซิ้งกระติบข้าว ทำไมคุณครูถึงเรียกกระติบข้าว เพราะการออกเสียงจะออกลักษณะอย่างนี้นะคะ แต่เวลาเขียนจะเขียนกระติบ แบบนี้นะคะ เรามาดูค่ะว่าความหมายของเซิ้งกระติบข้าวมีท่ารำประกอบจังหวะที่แสดงถึงวิถีชีวิตของคนภาคอีสาน หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือในเรื่องของการ รับประทานอาหารนั่นเองนะคะ ท่าทางก็จะเป็นในเรื่องของท่าเดินสะพายกระติบข้าวมา อย่างเช่นท่าหยิบข้าวเหนียว ท่าปั้นข้าวเหนียว หรือว่าท่าเช็ดมือนั่นเองนะคะ เราจะนำท่าเหล่านี้มาประดิษฐ์เป็นท่าร่ายรำประกอบจังหวะให้ดูสวยงามนะคะ เรามาดูว่าจังหวะเซิ้งกระติบข้าว เราจะร้องออกเสียงอย่างไรเวลาเราจะปฏิบัตินะคะ ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะลองไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนลองร้องตามดูสิคะ ถูกต้องค่ะ อย่างนี้ล่ะค่ะ ต้องร้องกันอย่างนี้ คราวนี้คุณครูมีตัวอย่างนะคะ ของเป็นการประกอบจังหวะเซิ้งกระติบข้าวนะคะ แค่เป็นตัวอย่างคร่าวๆเท่านั้นนะคะว่าอย่างเช่นท่าที่1นะคะ เขาก็จะบอกว่าเป็นการย่ำเท้าจังหวะเซิ้งกระติบข้าว ให้ผู้ฝึกนะคะ ยืนปลายเท้าและยกเท้าขึ้นลงตามจังหวะ พร้อมทั้งแกว่งแขนเล็กน้อยไปตามจังหวะ ศีรษะก็จะเอียงตามเท้าข้างที่ยกนะคะ ข้อสำคัญต้องยกเท้าขึ้นตลอดนะคะ เพราะพื้นดินในนาข้าวเนี่ยค่อนข้างร้อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเขารู้สึกว่าไม่ชอบกับการที่เขาจะย่ำกับเป็นในพื้นนะคะ นี่คือการท่ารำที่เกิดขึ้นของทางภาคอีสานนั่นเองค่ะ เรามาดูท่าต่อไปนิดนึงนะคะท่าที่2เป็นการสลัดนิ้วมือทั้งสองข้างค่ะ ดูตามภาพเลยนะคะ โยกตัวตามจังหวะเซิ้งกระติบข้าวนะคะ ให้นักเรียนฝึกกำมือแล้วก็ปล่อยโดยสลัดนิ้วมือไปทั้งสองข้างนะคะ อย่างเช่นอย่างนี้นะคะ เหมือนเรากำมือแล้วเราก็ดีดมือไปลักษณะอย่างนี้ แต่ถ้าเราอาจทำให้สวยงามหน่อย ทำเป็นโอเคเลยค่ะ แล้วก็ดีดไป นะคะ หรือเราจะทำล่อแก้วก็ได้ แล้วใช้การดีดนิ้วไปนะคะ แล้วก็เอียงไปตาม ที่เราย่ำเท้านะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ มาดูต่อเลยค่ะ ท่าที่3ที่จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็เป็นการยักสะโพก นี่คือเอกลักษณ์ของทางภาคอีสานเลยค่ะ ต้องยักสะโพกนะคะ ถึงจะสวยงามนะคะ ก็คือยักสะโพกไปตามเพลงนั่นเองค่ะ ยักไปยักมาแล้วก็ให้มือเนี่ยมีความ balance กันในเรื่องของจังหวะในเรื่องของการโยกไปมาตรงนี้นะคะ เราลองทำดูนะคะ บางครั้งการอ่านตามคลิปที่คุณครูเนี่ยลงไปอาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราลองปฏิบัติเนี่ยเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ คราวนี้ในเรื่องตรงนี้ที่คุณครูพูดมาทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นแผนผังสรุปสาระทั้งหมดเลยนะคะ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองก็คือมีอยู่2ลักษณะนะคะ เราสามารถสรุปได้ก็คือมีความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ นั่นก็คือเคลื่อนไหวท่าทางต่างๆ ตามจังหวะเพลงเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงนั่นเองค่ะ ส่วนประเภทที่2นั่นคือสรุปได้ว่าจังหวะพื้นเมืองนั้นเราสามารถแบ่งออกเป็น3จังหวะนะคะที่นิยมกันก็คือมีจังหวะฟ้อนเงี้ยวจังหวะเพลงกลองยาวแล้วก็เสริงกระติบข้าวนะคะเพราะจังหวะ3จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ให้ความสนุกสนานนั่นเองค่ะ คราวนี้แบบฝึกหัดที่คุณครูหนึ่งฤทัยนำมาให้นักเรียนตรงนี้ก็ให้นักเรียนลอกโจทย์ลงในสมุดได้เลยนะคะแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องเท่านั้นลอกลงไปโดยลักษณะถ้าข้อที่1นักเรียนเขียนโจทย์แล้วนักเรียนก็ตอบอย่างเช่นถ้าตอบว่ากอไก่นักเรียนก็ตอบว่ากอไก่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเขียนคำตอบลงไปด้วยนะคะอย่าเขียนแค่กอไก่ขอไข่เท่านั้นนะคะทั้งหมดก็จะมี ตามที่คุณครูให้นักเรียนเห็นนะคะตามข้อนี้เลยทั้งหมดมีด้วยกัน10ข้อนะคะขอให้นักเรียนทำงานด้วยความเรียบร้อยและก็สะอาดนะคะตั้งใจคิดให้ดีนะคะว่าคำตอบแต่ละข้อนั้นน่าจะใช้คำตอบอะไรที่ถูกต้องนะคะวันนี้คุณครูคิดว่าคุณครูก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ